สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ คาบนี้นะครับจะเป็นคาบวิชาสังคมนะครับผม วันนี้เราจะไปเรียนกันเรื่องอะไรไปดูกันเลยครับ ความสำคัญของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราเรียนกันไปคาบที่แล้วใช่ไหมครับมีอะไรบ้างนักเรียนยังจำได้อยู่ไหมครับ สำหรับความสำคัญของระบอบประชาธิปไตยอย่างแรกเลยนะครับก็คือ หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน หลักความเสมอภาค หลักสิทธิเสรีภาพ หลักภราดรภาพ หลักกฎหมายหรือนิติธรรม หลักการใช้เหตุผลและ หลักเสียงข้างมากนะครับผมอันนี้คือหลักการที่สำคัญของระบอบการปกครองประชาธิปไตยจะต้องมีองค์รวมอย่างเงี้ยประกอบอยู่ด้วยนะครับผม เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับผมก็คือเรื่อง การเลือกตั้ง การเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย ประชาชนทุกคนสามารถออกสิทธิ์ออกเสียงได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเลือกตั้งเป็นแบบไหน สำหรับการเลือกตั้งนะครับเป็นการสรรหาบุคคล ให้เป็นผู้แทนดำรงตำแหน่งด้วยการลงคะแนนนะครับเช่นการเข้าเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น นะครับผมสาเหตุที่จะต้องมีการเลือกตั้งนี่นะครับก็คือจำนวนประชากรหรือประชาชนเนี่ยนะครับในท้องถิ่นเนี่ยมีจำนวนมากทุกคนไม่สามารถเข้า ร่วมบริหารงานได้ทั้งหมดใช่ไหมครับจึงต้องมีการเลือกผู้แทนเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่ในการบริหารงาน ราชการทั้งในระดับท้องถิ่นระดับประเทศต่างๆนะครับผม ต่อมา การเลือกตั้งนะครับเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกๆคนนะครับจะต้องออกไปเลือกตั้งนะครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงการใช้อำนาจประชาธิปไตยของคนไทยนะครับตามพระราชบัญญัติที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญทั่วไปนะครับผม สำหรับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด2ประเภทนะครับผมประเภทแรกก็คือการเลือกตั้งในระดับชาตินะครับผม 2. การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น สำหรับการเลือกตั้งในระดับชาตินะครับคือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนี่นะครับเข้าไปทำหน้าที่พิจารณาออกกฎหมายตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะครับผม 2. การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นสำหรับการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นในนี้นะครับ ก็คือการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่นครับ เข้าไปทำหน้าที่บริหารและออกข้อกำหนดข้อบัญญัติต่างๆของท้องถิ่นนะครับ ให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนเราเลือกตัวแทนไปทำงานแทนเรานั่นเองนะครับผม ต่อมาบทบาท พลเมืองไทยในการเลือกตั้ง หน้าที่สำคัญในการเลือกตั้งของพลเมืองในประเทศไทยเนี่ย ต้องปฏิบัติดังนี้สำหรับคนที่เลือกตั้งได้นะครับ นักเรียน ตอนนี้นักเรียนอายุถึง 18 ปียังครับ ถ้านักเรียนอายุยังไม่ถึง 18 ปีเนี่ยนักเรียนจะยังไม่สามารถเข้าไปเลือกตั้งได้นะครับผมสำหรับคนที่สามารถเข้าไปเลือกตั้งได้นะครับ ต้องมี หลักการดังนี้นะครับ 1. ผู้ที่มีสัญชาติไทยที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีก็คือ อายุ 18 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับผม 2. ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวกับบ้านเมือง ฟังหาเสียง ฟังปราศัยต่างๆนะครับผม 3. ไม่รับเงินหรือสิ่งของจากหัวคะแนนหรือจากคนที่ลงเลือกตั้งนะครับผม 4. วางตัวให้เป็นกลางไม่มัก ใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง 5. ก่อนถึงวันเลือกตั้งก็ต้องเข้าไปตรวจสอบรายชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเข้าไปเลือกตั้งที่หน่วยงานไหนสถานที่ใดเพื่อไปให้ถูกและจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ถ้า ไม่ดูเลยไปสถานที่ผิดที่ที่ไม่มีรายชื่อเราเราก็ต้องเสียเวลาไปสถานที่ที่เรามีชื่อนะครับผม 6. วันเลือกตั้งให้ไปลงคะแนน ตามขั้นตอน 6 แล้วก็ 7 นะครับผมหลังวันเลือกตั้งเนี่ยครับผมก็ติดตาม ผลการเลือกตั้งครับผมว่าการทำงานของผู้สมัคร ที่ได้หาเสียงหรือให้นโยบายไว้กับเราเนี่ย เราก็ต้องติดตามใช่ไหมครับว่าเขานำสิ่งที่เขามาหาเสียงหรือนโยบายต่างๆที่เขาบอกกับเราและเราโอเคที่จะเลือกเนี่ยเขาได้ทำตามที่เรา เห็นสมควรไว้หรือเปล่านะครับผม ครับผมสำหรับขั้นตอนต่อมาครับก็คือขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง นะครับผม สำหรับขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยนะครับผม อย่างแรกเลยยื่นหลักฐานแสดงตนว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็แสดงเลยครับเช่นแสดงบัตรประชาชนหรือแสดงบัตรที่ทางข้าราชการ ออกให้นะครับผม 2. ลง ลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือในบัญชีรายชื่อนะครับผมก็คือหน้า ศูนย์เลือกตั้งเนี่ยจะมีบัญชีรายชื่อให้เราอยู่เลยก่อนที่เราจะเข้าไปลงลายมือชื่อได้เนี่ยนะครับผมเราก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบก่อนว่าบ้านเราอยู่บ้านเลขที่นี้ตรงไหม เราได้ลำดับที่เท่าไหร่แล้วก็เดินไปบอกที่หน่วยงานว่าเราเลขที่นี้เลขที่นี้แล้วก็ลงลายมือชื่อให้ตรงกับชื่อของเรานะครับผมและนักเรียนก็จะได้บัตรเลือกตั้งมานะครับผมพอเราได้บัตรเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยเราก็เข้าคูหากาหมายเลขที่ชอบกาพรรคที่ชอบนะครับผม สุดท้ายสุดเลยก็นำ บัตรที่เราเข้าไปการเลือกตั้งเนี่ยไปหยอดตามกล่องต่างๆนะครับผมโดยการหยอดเนี่ยห้ามทำลายหรือ ห้ามให้มีความเสื่อมเสียแก่บัตรเลือกตั้งเลยไม่งั้นจะผิดกฎหมายนะครับผมจะต้องดูแลอย่างดีเลยนะครับ ครับผมสำหรับเรื่องต่อมานะครับก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย นะครับผม สถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยเนี่ยนะครับผมตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะครับผมมีบทบัญญัติเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไว้ดังนี้นะครับ 1. พระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้จะกล่าวหาหรือฟ้องร้องมิได้นะครับผม 2. ทรงเป็นประมุขของประเทศไทยในการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตย 3. ทรงใช้อำนาจอธิปไตยอันเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองหรืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการ สุดท้ายนะครับทรงเป็นพุทธมามกะและทรงเป็น อัครศาสนูปถัมภกทรงนับถือพระพุทธศาสนายึดหลักทศพิธราชธรรมและทรงอุปถัมภ์ศาสนาอื่นๆในประเทศไทย สำหรับต่อมานะครับเรื่องสุดท้ายความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับผมอย่างแรกเลย ทรงดูแล บำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนชาวไทยมิให้มี ชีวิตที่อยู่ดีมีดีนะครับผม 2. ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆรวมทั้งพิธีกรรมต่างๆประเพณีต่างๆให้อยู่คู่กับประเทศไทยเราไว้นะครับผม 3. ทรงทำนุบำรุงและส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของไทยไว้ถ้า พระองค์ไม่ทรงทำนุบำรุงไว้เนี่ยศิลปะวัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทยเนี่ยที่ได้รับยกย่องไปทั่วโลกเนี่ยก็จะสูญหายไปนะครับผม 4. ทรงส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาก็คือส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยนะครับได้รับการศึกษาอย่างทั่วหน้าและเข้าถึง ใน ทั่วๆกันนะครับผม 5. ส่งเสริมความมั่นคงของประเทศก็ทำให้ประเทศมีความมั่นคงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินการงานเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงการท่องเที่ยว สุดท้ายเลยทรงเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ เพื่อสร้างมิตรและสหายนะครับผมสำหรับคาบนี้ครูจะขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคาบหน้านะครับ สวัสดีครับ